สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านรัมซานคาดิยอฟผู้นำของสาธารณรัฐเชชเนียหรือว่าที่เรียกกันว่าเชเชนนะครับที่ผ่านมานั้นรัมซานคาดิยอฟก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังสำคัญของกองทัพรัสเซียส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยกองทัพรัสเซียนั้นสู้รบกับทางด้านกองทหารของยูเครนในการปฏิบัติการภารกิจพิเศษนะครับที่กองทัพของรัสเซียนั้นเปิดกับทางด้านกองทัพยูเครนมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2565 จนถึงขณะนี้เข้าสู่ช่วงปลายปีของ 2567 นะครับก็เรียกว่าการสู้รบนั้นต่อเนื่องกันอย่างยาวนานทีเดียวนะครับล่าสุดนั้นความเคลื่อนไหวของรัมซานคาดิยอฟผู้นำสาธารณรัฐเชเชนนะครับได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านช่องทางของตัวเองนะครับบนเทเลแกรมแสดงให้เห็นขณะที่เขานั้นกำลังทดสอบขับรถไซเบอร์ทรัคนะครับในกรุงกรอสนีเมืองหลวงของเชชเนียนะครับและรอบทำเนียบประธานาธิบดีของเชชเนียก่อนเปิดเผยว่าเขาได้รับรถกระบะไฟฟ้าคันนี้มาจากอีลอน มัสก์ CEO ของเทสลารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทดสอบเทคโนโลยีใหม่และสัมผัสด้วยตัวเองว่าการที่มันถูกเรียกว่า Cyber Beast หรือว่าอสูรไซเบอร์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่คือปีศาจปราดเปรียวและแข็งแกร่งอย่างแท้จริงนะครับแต่ว่าไซเบอร์ทรัคที่รัมซานคาดิยอฟนำมาขับโชว์นั้นติดตั้งปืนกลไว้บนหลังคานะครับโดยตอนท้ายคลิปรัมซานคาดิยอฟนั้นซึ่งอยู่ในชุดสีดำใส่ hood และสะพายสายสะพายกระสุนนะครับยืนพูดอยู่หลังแท่นปืนกลและเขาบอกว่าจะบริจาครถคันนี้ให้กับทหารรัสเซียที่กำลังรบกับยูเครนเพราะเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับทหารอย่างมากมายรัมซานคาดิยอฟขอบคุณเจ้าของรถเทสลาอย่างอีลอน มัสก์นะครับแล้วก็ได้มีการเชิญอีลอน มัสก์นั้นเดินทางมาเยือนสาธารณรัฐเชชเนียอีกด้วยการที่รัมซานคาดิยอฟผู้เชี่ยวชาญการสร้างกระแสบนโลกโซเชียลมีเดียบอกว่าไซเบอร์ทรัคจากอีลอน มัสก์ทำให้เกิดคำถามและผู้นำเชชเนียอยู่ภายใต้มาตรการการ sanction หรือว่ามาตรการการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาเนื่องจากละเมิดสิทธิมนุษยชนจึงไม่ชัดเจนว่าเขาได้รับรถคันดังกล่าวนั้นจากช่องทางใดจากทางด้านอีลอน มัสก์ซึ่งหลายฝ่ายก็กำลังรอฟังคำตอบจากทางด้านอีลอน มัสก์เช่นเดียวกันรัมซานคาดิยอฟปัจจุบันนั้นอายุ 47 ปี นะครับปกครอง
Транспорт, он скоро отправится, да,
สาธารณรัฐเชชเนียหนึ่งในสาธารณรัฐที่เป็นสหพันธรัฐรัสเซีย
на СТО, на передовой, да.
แบบกำปั้นเหล็กมานานกว่า 17 ปีเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียคนปัจจุบันและส่งทหารของเชชเนียนะครับหรือว่าทหารเชเชนหลายพันนายนั้นไปช่วยรบกับยูเครนด้วยความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับของทางด้านรัมซานคาดิยอฟก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเองได้มีการออกมาพูดถึงกันนะครับว่าตัวเขานั้นเนี่ยถูกวางยาพิษแล้วก็เสียชีวิตกันไปแล้วแต่ว่าท้ายที่สุดเขาก็ออกมาสู่หน้าสื่อมวลชนและก็ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ให้เห็นชัดเจนว่าตัวเขานั้นยังคงแข็งแรงดีและก็พร้อมที่จะสู้รบกับทางด้านกองทัพยูเครนนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA
Ребята проверят, да, потом.
Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ